สวัสดีครับพบกันครับตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางยโสพี่น้องคลิปแรก ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อบรรยากาศซื้อขายงัวก็ได้อะ ตลาดงัว ชุมเชียงหวางยโสเนาะนี่ตัวแม่แรกพี่น้องเบิดโตจักบาทนี่ไอ้ สองหมื่นเนาะนี่สองหมื่นต่อรองไป สูงร้อยสี่สิบเจ็ดได้เนาะ แม่สาวบอกของแม่แยกลูก เอาเบอร์โทรในแม่แยกลูกนี่
ยังอยู่ผม
ศูนย์แปดสาม สี่แปดห้า
ขายผมดำยัง
ศูนย์หนึ่งหกสองนี่โอ้นี่พอสมมาแล้วสวัสดีครับพอสมมาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เด็กโตเราไม่พอสมมานี่
ได้ บ่บ่หันได้มีจะมาขาย
มีแต่มาขายเนาะ
ครับขายเลย
วันนี้เวลาประมาณหกโมงห้าสิบเก้าแล้ว เฮ้ยพอสมไอ้ง่วงตัวใดผมว่าพอสมไหม
พี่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 
อ่ะนี่ว่ามึงง่วงพอสมนะ
นี่ผมดำนี่ขายแล้ว
นี่วะ
เออผมนี่ขายแล้วยังผมพี่
นี่โคมดำเรียบร้อยแล้ว มีแนวว่าล่ะพอสมนี่นี่วะ
หมอพี่พี่พี่
นี่นี่ลายไปได้โคมนี่
ผมนี่เอาเอาเป็นตัวก็ได้แต่แต่ตัวมันแต่แม่มันนั่นสองหมื่นสอง
แต่แม่นี่สองหมื่นสอง
เออคุยได้
ลูกแยกได้ลูกตัวผู้เนาะ
เออลูกตัวผู้
แม่สองหมื่นสองลูกหลายไปได้โอ้สูงหลายไปได้นี่ สูงร้อยหกได้เนาะ
อ่า
ร้อยหกได้พี่น้องเราได้ลูกจักตัวละพอสมนี่
ครับ สิประมาณสองลูกนี่แหละ
สองลูกนี่เนาะนี่สองลูกตัวผู้ลูกตัวผู้
ถ้าแม่นคนก็กำลังไวๆ
เดี๋ยว เอาเบอร์โทรพอสมมาเนี่ยนี่
อ่ะ
นี่เบอร์โทรพอสมเด้อนี่นี่นี่
สองหมื่นสองหมื่นสามพันคุยได้ต่อได้
ศูนย์เก้าสามสามหก
แม่มันดิแม่มันดิ
ห้าหนึ่งศูนย์สองเก้าของพอสมเด้อ
อันกันไม่ยิงอยากได้เปลี่ยนนามสกุลก็มาเปลี่ยนได้
ตลาด นี่เอ้ยของพอสมเนาะพี่น้องอ่ะมันมันพอสมมันมันพอสมอ่ะ
บอกกัน ครับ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 
ตลาดงัวเอาตามนี้แหละพี่น้อง
งานหลายอยู่เด้ทั้งใหม่
บรรยากาศซื้อขายงัวอ่ะ
ไปเฮ็ดใบเขากัน
นี่แมนเออไปไปไป แม่หนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปหาดอก อันนี้หลายไปนี่แม่ห้อยเนี่ย
แม่สาวนี่อั่น ตัวนี้สิบสี่ค่ะตัวนี้สิบสามแม่
หมื่นสี่ตัวนี้เด้ตัวนี้หมื่นสามโอ้งวดราคาบ่ขึ้นแน่นอนแม่ห้อยเนาะ อย่างนี้ตรงนี้มันดีขึ้นในเฮาเนี่ย สิบสามกับสิบสี่พี่น้องอันอันนี้แม่แยกลูกเนาะนี่เนาะ
แม่น
อันนี้แม่สาวเนาะนี่สูงประมาณร้อยสี่สิบได้อยู่พี่น้องนะร้อยสี่สิบได้เนาะเอามีเบอร์โทรบ่ครับแม่ห้อย
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้า
ห้าหกสองหนึ่ง
ห้าหกสองหนึ่งอ่าโทรมาแม่ห้อยมาใส่ครับ
พนมไพร
พนมไพรเนาะพนมไพรร้อยเอ็ดอ่าตัวเจ็ดตัวสามเพิ่นไปพี่น้องตัวเจ็ดตัวสามเพิ่นไปนี่เอาพี่น้อง แม่ใหญ่ สวัสดีครับได้มากตัวนี่ ได้มากตัวอยู่
โอ้ได้มาสี่ห้าตัวแล้วครับ
หมันไป นี่บ่
เออตัวนี้เสียว หมื่นสี่พันหา
หมื่นสี่พันหานี่หมื่นสี่พันหาต่อรองไปเลยนี่หมื่นสี่พันหาเด้อพี่น้อง
ครับต่อรองได้
แม่สาวเนาะ
แม่สาวครับ
แล้วตัวอีกตัวหนึ่งเนี่ย ตัวเดียวนี่ละ ตัวเดียวนี่เอาเบอร์โทรมาแน่นี่หมื่นสี่พันหานี่
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
แปดแปด
แปดแปด
หกหนึ่งสี่
หกหนึ่งสี่เอาโทรเข้ามาเด้อพี่น้องงัวยโสเนาะอ่ากัดกอกกัดซ้อนกับว่าไปนะพ่อมันแจ้งเวิร์นเอออ่ะมันมันไว้มันมัน
ครับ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 
บรรยากาศซื้อขายงวดตัวงามนี่แม่นี่ก็ใหญ่ดีอยู่พี่น้องแม่นี่ใหญ่ดีอยู่ เปิดเจ้าบาทแล้วครับไม่ห้อยนี่ อ๋อเขาเจ้าพะนะอ๋อ อันนี้คือที่มีใบมีหลอดครบด้วยนี่เครื่องแดงพี่น้องเนี่ย <laughs> มีใบ ผสมตัวนี้หูจักเลยนี่ <laughs> อ่ะผสมเราหมายผสมไม่พร้อม <laughs> อ่ะมึงกันนี่ว่าเปิดเจ้าบาทนี่เพิ่นก็มึงเจ้าคักแท้เนี่ย เปิดเจ้าบาทนี่ง่วยเนี่ย
หมื่นสองอีพอ
โอ้หมื่นสองพะนะโอ้นี่หมื่นสองราคาอ่อนราคางามนี่ หมื่นสองแม่สาวเราเป็นลูกผู้ใดล่ะเนี่ยหูวะ
จ้าจ้าลูกบ่ได้ถามเขาเจ้า
บ่อยากจ้ เอาเบอร์โทรมาแน่นี่เบอร์โทรมา
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เก้าแปดเจ็ด
สี่เก้าแปดเจ็ด
เก้าหนึ่งหกจ้า
เก้าหนึ่งหกอ่ะโทรเข้ามาพี่น้องงัว ตัวงามหมื่นกว่าบาทราคาอ่อน นี่ราคาตามนี้แหละพี่น้องอ่าโทรเช็คโทรถามเพิ่นไป โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปพี่น้อง สวัสดีครับเปิดจักบาทนี่ครับเนี่ย
สามห้า
หมื่นโม่แม่นี่หมื่นสามหมื่นสาม สามหมื่นห้าเนาะ สามหมื่นห้าพันนะพี่น้อง แข่งขาใหญ่อยู่พี่น้องแข่งขาใหญ่อยู่ ตัวใหญ่สูงดีพี่น้องสูงดี แม่สาวครับผมแม่แยกลูก
ลูกหรือลูกนึง
อ๋อได้ลูกหนึ่งแล้วแยกลูกเนาะสูงร้อย
เออเชื่อคือติดติดดอก
สูงร้อยผสมแล้ววันเนาะ
เออใช่ติดบ่ติด
แม่นอยู่อืมแต่ว่าตัวใหญ่ดีด้วย
จังหวัดพอ
เออจังหวัดพอ สามห้า สูงร้อยสี่เจ็ดได้อยู่พี่น้อง สามหมื่นห้าพันเอาเบอร์โทรนะครับพ่อให้
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้า
เจ็ดสองศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสองศูนย์หนึ่งโทรเข้ามาพอสักเด้ออ้าวโทรเจ็ดตัวสามพอสักเจ็ดโทร
พ่อศักดิ์
เอาเรียบร้อยแล้วบอกไว้อะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ไอ้งัว
หัวปลาเดียวมาครับมื้อนี้
งัวไปเดียวมานี่เอาเอามึงพ่อหมัน ครับผม นี่ของพ่อหมันจักบาทสวัสดีครับพ่อหมันสวัสดีย่ำหนาวพ่อหมันจักบาทเนี่ย
ห้องหมื่นสองพันครับ
หมื่นสองพันนี่
ห้องครับห้อง
ตัวผู้เนาะคือเอาตัวผู้มาขายมานี่
มันหาบ่ได้ครับ
มันหาไม่ได้ตัวผู้ก็เอาเนาะ ง่วงหายากคันหามาได้ก็ถือตัวแพงกันปะ
ครับหามาได้กับตัวใดตัวบอ
อืมเอาเบอร์โทรมาแน่นี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
หนึ่งเก้าสามสาม
หนึ่งเก้าสามสามของพ่อห้อยหมันโพ้นไส้ ตัวเจ็ดตัวถามขึ้นไปพี่น้องตัวผู้สายขุนนะพี่น้องสายขุนเอาไปบูรณะจักหน่อยข้าวเดียวกะโอ้กะตัวใหญ่ทนตัว ตัวหน้าบดนกับตัวใหญ่แล้ว เพิ่นบีบเนี่ย โอ้รถกัดบีบแกเต๊กเต๊กปากปากอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ ดีเจคมสันแจ็คบาทนี่พ่อพ่อดีเจ
ครับผมผมพูดนะครับผมผมนี่ผมกำลังต่อเพิ่นผมกำลังต่อเพิ่นอยู่
อันนี้แม่นป่ะนี่ เอาพุ่นป่ะแจ็คบาทของพ่อตัวพุ่นแจ็คบาทนี่ป่ะ
ตัวนี้มันต่อแล้วจะมาเอาราคา
แจ็คบาท
ครับ
แจ็คบาท
ตัวนั้น ตัวนี้สองหมื่นสองหมื่นสาม
ตัวนี้สองหมื่นสามพี่น้อง
ตัวน้อยตัวผู้เนี่ยเก้าพันห้า
ให้ตัวผู้อ่ะ นี่สองหมื่นสามนี่เก้าพันห้านี่ตัวผู้ นี่สองหมื่นสามของพอห้อยดีเจคมสัน นี่เราพี่น้องนี่ตัวผู้นี่เก้าพันห้าพี่น้อง นี่คือจะเป็นแม่สาวพี่น้อง นี่คือจะเป็นแม่สาว อ่ะเดี๋ยวขอเบอร์โทรพอดีเจคมสันหน่อยครับ เอา เบอร์โทรพอดีเจคมสันนี่ เบอร์โทร
อัน
เออ
สองหมื่นสี่
เออสองหมื่นสี่เบอร์โทร
เดี๋ยวห้องวันท้องฮอต
เอาเบอร์โทรมา เออนี่
สองหมื่นสี่ตัวตัวไหนเนี่ยเก้าพันห้า
เออเอาเบอร์โทรมา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
สี่หกสามเก้า
สี่หกสามเก้าพอดีเจคมสันเนาะเปิดไปสองหมื่นสี่โทรมา
เปิดไว้สองหมื่นสี่ โอ้สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามตัวล่องไปเอาของพอดีเจคมสันว่าไปใส่ก็ยังบ่เคยเห็นเลยนี่
ต่อรองกันได้อยู่ อยู่เนี่ยอยู่ประจำ
บ่เห็นออกมาบ่เห็นเดี๋ยว
ว่าผมมา
บ่ทบบ่บ่ท่มกันเนาะ
วันจันทร์มามาผมมาวันอังคาร
เออวันจันทร์ออกมาเอาโทรเช็คโทรถามพอดีเจคมสันไปเลยเอามันมันพอดีเจคมสัน แม่นึงเนาะ แม่ดำนี่จักบาทนี่ครับแม่ดำนี่ หมื่นสี่พันห้าร้อยนี่แม่สาวเนาะ โอ้มีแต่กล้วยหมื่นสี่พันห้าร้อย หมื่นสี่พันห้าร้อยนี่แม่สาวหน่อยพี่น้อง สูงกับพร้อมงามเลยพี่น้องเครื่องดำครบพี่น้องเครื่องดำครบ เอาเบอร์โทรนะครับพ่อห้อย ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดหก หนึ่งสองห้าหนึ่งโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา อันใดก็โทรบอกโทรว่าโทรเช็คโทรหาเพิ่นไปแต่บรรยากาศซื้อขายงัว มันก็เป็นวุ่นๆนี่ดอกพี่น้องงัวหลายย้อนละไป แม่นึงเนาะนี่ อ้าวสวัสดีครับอ้าวยังมาจับกวางงัวบ่นี่
ว่าขายเบิดแล้ว
เฮ้
ได้มาถึงขั้วถึงงัว
ขายไปแล้วควายอ่ะ
แม่น
เดี๋ยวแต่งัวได้มาละแม่เนี่ย
เอาเป็นคู่ก็ได้
เอาเป็นคู่กับไส้เกียนนั่นแล้ว <laughs> ตัวละจักบาท
สี่สิบห้า
สี่หมื่นห้าตกตัวละสองหมื่นสองสองหมื่นสามเนาะนี่ประมาณนี้แหละพี่น้องสี่หมื่นห้าต่อรองไปแม่สาวบอกผสมไปนี่
แต่แม่สาวพันธุ์ผสม
บ่ท่านผสมแม่สาวงัวหน่อยอยู่พะนะสูงร้อยสี่สิบห้าขึ้นอยู่พี่น้องร้อยสี่สิบห้าเครื่องดำครบพี่น้องเอามีเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะ
เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดสามห้า
เจ็ดสามห้าหนึ่งเอาโทรเข้ามาพี่น้องโทรเข้ามา อ่างวดเราออกมา โทรเช็คโทรถามเพิ่นไปบรรยากาศซื้อขายงัว ถามมีพี่น้อง อ่ะ ไม่พอ เอามือนี่คือเอาตัวผู้มาเนี่ยได้ตัวตัวผู้มือนี่ โอ้ได้ตัวตัวผู้มาพะนะนี่ได้ตัวตัวผู้มามือนี่ตัวเมียบ่ได้เนาะตัวเมียบ่ได้อ๋อได้ตัวผู้มาก็เป็นงัวคือเก่าละเนาะ
ก็บ่ได้เอาไปใช้ก็รกันเดียว
ไม่หยังพ่อปล่อย
เมื่อไหร่ได้เงินที่ขอกันแทบตายอยู่
<laughs>
เห็นบ่น่ะ
เออเออเอาหมานบ่บ่เนี่ย
ราบอยู่
เรียกว่าหมานบ่พ่อปล่อย ฮะ
เงินสามร้อย
ได้สามร้อยเอา
สามร้อยแล้วกินเราไปแล้ว
เอากินเราไปแล้วพะนะเอา บรรยากาศซื้อขายงัว แม่หนึ่งโน่นพี่น้องเนาะจักบาทละแม่เนี่ยเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย เออได้แน่บ่ล่ะ ได้แน่บ่
ตัวนี้หาร้อย
เอ้
ได้ตัวนี้หาร้อย
เอากับเพียงหาร้อยอ่ะให้ก็บ่ได้ไปหามาอีกเบิดไปบ่นี่
เหลือสามตัวนะ
ตัวนี้หลายไปได้แม่นี่
ตัวนี้สองสองหัวหัวแม่สาวค่ะตัวนี้
แม่สาว
แม่
โอ้ย
แม่สาวพร้อมผสม
สองหมื่นสองแม่สาวพร้อมบ่
มันกำลังขึ้นค่ะตัวนี้
อ๋อกำลังขึ้น
เขียวคู่ว่าขั้นเที่ยงเด้
แถวกูบ่ทันเพียงได้เนาะอืมตัวนั้นเด็ดอีกตัวนั้นเด็ด
แม่นค่ะผสมได้เลย ตัวซุ้มนั้นมันงัวผูจ้ะ
ของง้อผู้นี่สองหมื่นสองเนาะเอาเบอร์โทรมานี่สองหมื่นสอง
ศูนย์หกสามค่ะ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
หกเก้าเก้าสองค่ะ
หกเก้าเก้าสองเอา
เป็นตะเลี่ยงค่ะงัวแข้งขาใหญ่แม่น
เป็นตะเลียงเนาะ ครับครับครับเอาเป็นตะเลียงได้มาสามเรียบร้อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เหลือได้มาสี่บ่
แม่น
เรียบร้อยหนึ่งเหลือสาม <laughs> แต่ว่ามีเดียวหาร้อย
ครับ
แม่นได้ร้อยอ่ะ
ขอความกรุณา
เอาเอาเอามันกะเทียจังไดเนาะมันได้หน่อยเนาะ
สำหรับผู้ที่จอดติดทาลงนะครับ
มีหน่อยก็เอาตามหน่อยเด้อพี่น้อง
ทาขึ้นทาลงของเฮาบ่ได้เฉพาะจอดแต่ทา ผู้ที่จอดที่ด้านหน้า จะทำให้
บรรยากาศซื้อขายงัวก็คึกขึ้นนะพี่น้อง
รถของลูกค้าท่านอื่นไม่สามารถจะเข้าไปได้นะครับ
สวัสดีครับพ่อได้แล้ววะเรียบร้อยแล้ว
จังไหนแล้วเคลื่อนจังน้อยได้ครับเด้อให้
โอ้ ยังยังตัวหนึ่งไว้นะอ่ะ
รถลากของเฮาสัญจรอย่างสะดวกแน่ คนที่จอดอยู่ด้านหน้าถ้าลงนะครับ ถ้าขึ้นถ้าลง
อีกแม่หนึ่ง
จังไหนถ้าได้ยินแล้ว
อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัว
ขยับ
นี่ก็แม่ใหญ่ๆนี่เราพี่น้องโตจักบาทเบิ่ง
หรือว่าเคลื่อนจังนิดจังหน่อยในเด้อครับเด้อผู้ละนิดผู้ละหน่อย ยับเอากันแน่ครับ
โอ้โอ้โอ้
เพราะว่าจะมีลูกค้า อีกส่วนหนึ่งกำลังทยอยเดินทางมาอยู่
เปิดจักบาทละแม่ใหญ่เนี่ยครับพ่อให้เนี่ย จักบาทเนี่ย
ก็เนื่องด้วยอากาศมันค่อนข้างจะเย็นจังหน่อย
เปิดจักบาทเนี่ย เปิดจักบาทแม่นี่
นะครับ
สองหมื่นกว่า
เพิ่นก็เลยเพิ่งจะเดินทางมาถึง
สองหมื่นกว่า
หมื่นตีวัน
สองหมื่นสี่พันห้าสูงร้อยสี่สิบเจ็ดได้อยู่พี่น้องสี่สิบเจ็ดได้
จังไหนก็ฝากพี่น้องเข้าดูแลกันในเด้อครับเด้อ
เราได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
เบิ่งกันเบิ่งกันนะครับอย่าไปจอดขวาง
สองสามตัวเนาะเขาบี้เห็นปะ เขาบี้นี่
บ่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกสนามก็ดีนะครับ
เอามีเบอร์โทรวะครับพ่อให้มีเบอร์โทรวะ เบอร์โทร
มีอยู่
เอาขอนะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามแปด
สองสามแปด หนึ่งห้า
แมน
หนึ่งห้าหนึ่งห้าสามหนึ่งโทรเข้ามาพี่น้องมั่วอยู่ใส่กับเว้ากับว่ากันไปโทรเช็คโทรถามเพิ่นไปอีกทีนึงพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวงามดีพี่น้องอ่ะ แม่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อีกแม่หนึ่งเนาะ เปิดไลฟ์ไปได้เนาะครับห้อยนี่
หมื่นห้าพันครับ
เออนี่หมื่นห้าพันราคาพอถึง
วัวละสามพัน
หมื่นห้าพัน มื้อนี้ก็แม่นวะนี่
บ่ครับ
หมื่นห้าพันนี่ แม่สาวเนาะ
สาว
เอาเบอร์โทรนะมีหอ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หกสี่
สี่หกสี่
สองหกหนึ่งสอง
สองหกหนึ่งสองเอาโทรเข้ามาพี่น้องงัวเพิ่นเอามา โตแม่สาวหน่อยก็โตงามเลยพี่น้องเป็นเป็นบอกแม่พันธุ์เลี้ยงกล้วยสาวอนาคตสดใสพี่น้องคนก็เอามาอยู่เด้อมาท่านเหลียวอยู่ ลังวุ่นวุ่นเห็นเขามาอยู่พุ่นโอ้อยู่นี่ก็หลายตัวอยู่พี่น้อง เวลาประมาณเจ็ดโมงสิบห้าแล้วพี่น้องเจ็ดโมงสิบห้าแล้ว อ่ะให้รถเพิ่นออกไปก่อนพี่น้องรถเข้าไปดินี่ รถเข้าไปไปเข้าไปเข้าไป บรรยากาศก็หนาวเลยเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็หนาวแล้ว เฮ้ยพ่อไอลี่สวัสดีครับพ่อไอลี่ได้โตมานี่
ขายขายครับขายสี่ตัวแล้ว
โน่ได้มีแน่บ่ล่ะมานี่
โอ้ย
อย่าโอ้ยเถอะ
หน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยอ่ะว่าแต่ได้ได้หน่อยได้หลายก็ได้เนาะพอลี่เนาะ ได้หน่อยได้หลายก็ได้เดี๋ยวพี่น้อง ไอ้ลี่เราก็ได้แล้วขายแล้ว แม่ดำๆนี่จักบาทบุญ จักบาทละครับแม่เนี่ย
เจ็ดพันหาครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าปื๊ด สูงร้อยสี่สิบเจ็ดได้อยู่ดีเนาะ นี่หมื่นเจ็ดพันห้าพะนะ ฮะ
ได้อีกเรื่องร้อยสี่
อืมร้อยสี่ได้อยู่แล้วได้ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ฮะ
ได้ลูกจักตัวแล้ว
ตัวหนึ่ง
ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะอ่าตัวสองก็คือต่อไป นี่ได้ลูกดอกหนาติดบทเด้อพี่น้องติดบทเอามีเบอร์โทรบ่ครับปอเนี่ย
โอ้โห
บ่มีว่าอ่าจำเบอร์โทรบ่ได้อ่าจำบ่ได้นี่ราคาอ่อนนะพี่น้อง ราคาอ่อนเราก็จำเบอร์โทรบ่ได้เนาะเบอร์โทรมันก็คือว่านี่ตัว เอาขายว่าเอาสวัสดีครับตัวละจักบาทเนี่ยเป็นปุ่มเป็นงนเนี่ย
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้าครับ
ตัวนี้หมื่นห้าพันห้า
ข้างในข้างในคู่นั้นสามสิบสอง
คู่นี้สามหมื่นสองนี่ตัวละหกพัน
สามหมื่นสองพันตัวละหกพัน ตัวละหมื่นหก
ตัวละหมื่นหกนี่สามหมื่นสองงัวเลี้ยงสายเลี้ยงเนาะ
ตัวเลยวัวเลี้ยง
เออลูกตัวเลี้ยงได้นี่แม่สาวทั้งสองเนาะ
ไม่ครับตัวนี้แยกลูก
อันนี้แยกลูก
ครับนมยังไข่เลย
นมยังไข่อยู่แยกไม่ไหมเนี่ยปะ
ครับผม
แยกไม่ไหมจังน้อยก็บ่
แยกมือนี่แหละขายมือนี่แหละลูกมัน
แยกมื้อนี้เรียบร้อยแล้วมีแน่บ่ล่ะมื้อนี้
ครับ
เอาเบอร์โทรมาเนี่ย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้าเอาโทรเข้ามาพี่น้อง
คำเกิดแก้วนั่นครับบอกนั่นสองหมื่นกว่านั่น
กำขึ้นแก้ว ไอ้ต้นบัมมันวะ
ครับผม
สองหมื่นกว่ากว่าไทยสองหมื่น
สองหมื่นแปดครับ
อ๋อสองหมื่นแปดนี่ห้องไว้นี่สองหมื่นแปดตัวนี้
ห้องไว้ เกือบสามปีแล้วครับ
เกือบสามปีแล้วนี่สองหมื่นแปดพี่น้องตัวผู้ สูงประมาณร้อยสี่สิบ หาได้อยู่พี่น้องนี่นี่เอาเมืองไทยมื้อนี้ไทยมื้อนี้ก็ไทยงามอยู่พี่น้องไทยงามอยู่ ตัวใหญ่ตัวงามอ่ะตลาดควายตลาดงัวเชียงหวางยโส ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปเด้อบรรยากาศซื้อขายงัวก็คือคืนนี้พี่น้อง อ่ะสวัสดีครับ